สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพาพี่น้องมา นั่งเรือเที่ยวชมนะครับเนาะแม่น้ำเจ้าพระยาครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ผมยืนอยู่ที่บนเรือครับพี่น้อง นี่ครับเรือด่วนเจ้าพระยานะครับเนาะจากท่าน้ำนนท์นะครับเนาะ ก็จะไปลงที่ ท่าเรือท่าช้างนะครับกรุงเทพมหานครครับแถว วัดพระแก้วหรือสนามหลวงพุ่นแหละครับพี่น้องนี่ครับ บรรยากาศภายใน บนเรือนะครับเนาะ นี่ครับทางทางด้าน ขวามือก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเนาะนี่ครับ ตอนนี้ก็กำลังเย็นสบายดีครับพี่น้องนี่ครับบรรยากาศเย็นเย็นครับ นี่ครับตอนนี้เรือก็กำลังจะออกนะครับเนาะ นี่ครับ กำลังจะออกครับ ค่าโดยสารก็ สิบสี่บาทนะครับเนาะ นี่ครับ ผมก็มา รอเรือออกครับพี่น้องนี่ครับ ส่วนทางด้าน ซ้ายมือผมก็จะเป็น ศาลากลาง จังหวัดนนทบุรีนะครับนี่ครับทางด้านหน้าครับพี่น้อง ตรง หลังเก่านะครับเนาะ นี่ครับ อยู่ริมท่าน้ำนนท์ครับจังหวัดนนทบุรีครับพี่น้อง เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศ นั่งเรือชมกรุงเทพมหานครสองฝั่งเลยพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยว ตอนนี้ก็รอเรือกำลังจะออกครับพี่น้อง นี่ครับ สะพานพระรามห้าครับพี่น้อง นี่ครับทางด้านหน้าครับ ตอนนี้ก็เรือออกมาแล้วครับพี่น้องมาถึงสะพานพระรามห้า นี่ครับอยู่ทางด้านหน้าครับ มันจะเป็นท่าเรือนะครับเนาะ นี่ครับ ท่าเรือครับจอดที่ท่าเรือรับผู้โดยสารครับ ท่าเรือพระรามห้าครับพี่น้อง นี่ครับ ทางด้านหน้าผมก็จะเป็น สะพานพระรามห้านะครับ ถนน พิบูลสงครามนะครับ นี่ครับเขตทางด้านหน้าครับส่วนด้านล่างก็จะเป็น แม่น้ำเจ้าพระยานะครับนี่ครับ ตรงบริเวณสะพานพระรามห้าครับ ตอนนี้เรือก็กำลังรับผู้โดยสารอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ เวลามุ่งหน้าสู่ เขตกรุงเทพมหานครหมดแล้วพี่น้อง นี่ครับเรือกำลังออกแล้วครับ โอ้เย็นสบายดีครับพี่น้อง แดดร้อนๆเนี่ยมานั่งเรือ ชมแม่น้ำเจ้าพระยาเย็นๆครับนี่ครับ นะครับสองฝั่ง แม่น้ำเจ้าพระยาครับ นะครับ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศได้ยาวไปนะครับพี่น้อง ครับ เย็นสบายดีครับพี่น้องครับลมเย็นเย็นครับ เรือเที่ยวนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยว ต่างชาตินะครับเนาะ มาเต็มลำเรือเลยครับ อ่าส่วนมากก็จะมีนักท่องเที่ยวนิยมมานั่ง เรือเที่ยวชมแม่น้ำเจ้าพระยาสองฝั่งนะครับเนาะ เดี๋ยวให้ชมฝั่งทางด้านขวามือครับพี่น้อง นะครับ ตรงวัด ครับทางด้านหน้าจะเป็น พระพุทธรูปนะครับแล้วนะครับ สาธุสาธุสาธุครับ นะครับ ทางด้านขวามือครับพี่น้อง วัด เขียนนะครับท่าเรือวัดเขียนนะครับ นะครับ ตอนนี้กำลังจอดรับผู้โดยสารอยู่ครับ เนี่ยเรือถอยหลังแล้วครับ เนี่ยเราจอดทุก ท่าเรือนะครับเนาะแต่มีทั้งสองฝั่งเลยครับพี่น้อง ฝั่งซ้ายฝั่งขวาของแม่น้ำเจ้าพระยาโชเฟอร์ก็อยู่ข้างด้านหน้าครับพี่น้อง ครับสบายสบายครับ จอดทุกสถานี ท่าเรือนะครับเนาะนะครับ ต่อไปก็เป็นท่าเรือวัดตึกครับพี่น้องนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีครับนี่ครับทางด้านขวามือครับพี่น้อง นะครับท่าเรือวัดตึกนะครับ นะครับ ทีมนี้กับพาพี่น้องมานั่งเรือเที่ยวชม แม่น้ำเจ้าพระยากรุงเทพ สองฝั่งครับ เริ่มตั้งแต่ท่าน้ำนนท์ครับจังหวัดนนทบุรีจนถึง ท่าเรือท่าช้างแล้วครับเนาะนี่ครับ บริการสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาครับ โอ้มีแต่ตึกใหญ่ๆเด้อพี่น้องทั้งด้านหน้าครับ เรือกำลังถอยหลังอยู่ครับ โอ้ครับ ต่อไปก็จะเข้าเขตกรุงเทพมหานครแล้วพี่น้อง นี่ครับ กล่าวบรรยากาศ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ โอ้ครับเรือโดย เรือโดยสารกำลังมาครับพี่น้อง นี่ครับ เรือปรับอากาศครับพี่น้อง นี่ครับ ทางด้านหน้าครับกำลังแล่นลงลงลงครับอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาครับ นี่ครับวัดสร้อยทองครับพี่น้อง นี่ครับริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับพี่น้องนี่ครับ นี่ท่าเรือวัดสร้อยทองหรือวัดสร้อยทองนะครับเนาะนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็มาฮอดท่าเรือท่าช้างแล้วพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องลง เรือลงเรือครับพี่น้อง เดี๋ยวขอลงเรือก่อนครับพี่น้อง นี่ครับท่าเรือท่าช้างครับพี่น้อง มาถึง เป้าหมายแล้วครับพี่น้อง ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เขามารับชม